สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์ Collector
Collector
ถือว่าเป็นหนึ่งในค่าย top top เลยนะของ จี เค นารูโตะเนี่ยเขาจะไม่ทำสเกลใหญ่มาก
อ่า
อ่าถ้าเรื่องลงล็อกอ่ะลิขสิทธิ์ยังไงก็กิน
คนเล่นเรซินนะพี่ต้องมีอุปกรณ์อะไรติดตัวบ้าง
ที
กาว
น้ำมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรา Hobby Gang วันนี้บอกเลยว่า
Hobby Gang
อี พี นี้มันพิเศษมาก วันนี้เราจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเบื้องต้นกันสำหรับคนที่เริ่มเข้ามาเล่นงานปั้น
เหมือนพี่สนองนี้ตัวเองเหมือนกันนะ
แน่นอน <laughs> เราถ่ายคลิปเราก็ต้องตอบสนองตัวเองเหมือนกันเนี่ย
อ่าเฮ้ยไม่แต่ว่างานปั้นเนี่ยมันน่าเล่นจริง
มันเป็นโมเดลที่มันมี story scene ในความทรงจำมันมีฉากมันมี prop มันมีอะไรแบบ
ๆมันน่าหลงไหล
มันมีเรื่องราวอ่ะเขาก็ทำออกมาเป็นแบบสามมิติให้เราเออได้สะสมกันนะงานประเภทของเรซินอ่ะ
เออ ใช่ใช่ อืม
งานปั้นอ่ะ
อืม
มันมีหลายค่ายหลายแบบหลายอย่างมากเลยแต่เรายังไม่มีความรู้ไม่เยอะมากอตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
เออ
สี่จุดศูนย์ Collector ขอเรียนเชิญผู้รู้หน่อยครับ
สี่จุดศูนย์ Collector
สวัสดีครับ
อันนี้คือพี่วีจากร้าน สี่จุดศูนย์ Collector ครับ
ปรบมือดิรออะไรเออ
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเล่นเรซินว่ามันมีค่ายอะไรบ้าง
อ่า ง่ายๆก่อนเลยแล้วแล้วแต่ว่าจะแบ่งเป็นอะไร
โชว์หน้าหล่อๆหน่อย
แบ่งเป็นสเกล หรือแบ่งเป็น จี เค Custom ก็ license
จีเค มัน จี เค คืออะไรครับ
จี เค Custom ก็คืองานที่ทำขึ้นมา
อ่า
โดยที่งานลิขสิทธิ์เขาไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ทำ
ทำแบบนี้
อ่
แล้วแต่
อ่า
า
ว่าเรามาทำขึ้นมาแล้วก็กำหนดเลข limited
อ่าไม่ได้โดนพูฟมาจากทางต้นสังกัด
ชัดเจนอะไรเงี้ย ใช่
อ่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
าแต่ว่างานพวกนี้คือมันจะไม่มีซีนที่แบบมันทำซ้ำกับตัวที่เขาได้ license อยู่แล้วอะไรใช่ไหมครับคือ action มันจะ pose อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นคนละแบบกันแล้วนอกจาก
อ่าใช่ใช่จะไม่มี จะไม่มีครับใช่
อ๋อ
ที่ผมเห็นเนี่ยคร่าวๆเนี่ยมันจะมีกับแบบพวกเป็นงานอนิเมะอย่างเดียวมันจะมีงานพวกเกี่ยวกับ
ใช่
statue พวกหนังพวกอะไรพวกนี้ไหมครับ
มีครับ พวกหนังพวกซูเปอร์ฮีโร่ก็จะเป็นเป็น license ไปเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นลิขสิทธิ์ถูกต้อง
ใช่แล้วก็ถ้าถ้าเป็น custom ก็คือจะแพงไปเลยนะ แพงกว่าลิขสิทธิ์ด้วยนะ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเขาเล่นกันเองแล้วก็แบบอาสะสมแล้วก็ทำมาห้าสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อืม หลักสิบตัวนี่คือหายากนะเพราะว่ามันมันริม
ใช่ใช่
run number มันเป็นทั่วโลกไงใช่
ใช่เป็น
ส่วนใหญ่งานพวกนี้คือ limited edition เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อย
ส่วนมาก
reproduct กัน
ส่วนมากจะเป็น limited เลยครับ license ก็ limited นะครับ ทุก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 ค่าย
ก็คือผลิตรอบเดียว
ใช่ใช่
ก็คือจำนวนก็คือจำนวนตัวนั้นจำนวนเท่านั้นก็คือจบแล้วก็คือจบเลยไม่มีการทำซ้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มี
เสน่ห์ของงานปั้นสำหรับพี่วีมันคืออะไร
ความสุดอะคือสุดสายแล้วอะแล้วก
ถ้าเทีย็บกับงานแบบพวก action figure อะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นเห็นกันที่แบบอ่ะอย่าง Hot Toys หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่วีว่ามันมันมีความรู้สึกมันต่างกันยังไง
อืม มันมีสเกลที่สะใจกว่า
อ่า
แล้วก็แล้วก็แบบ
มันมีฉาก
ความคมของงานสมมุติแบทแมนเนี่ย
อ่า
แบบว่ามันเหมือนชุดเกราะในหนังเลยอะที่มันทำมาอย่างเงี้ย
อ่
อื
คุณภาพเรื่องการทำสี
คือมันมี diorama มันมีอะไรมาครบให้จบในงานเดียวเลยคือ
เพราะอย่าง Hot Toys มันมาเป็นเฉพาะเป็นตัว
มาเป็นตัว
ใช่เป็นตัว
เออ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มี part ให้เปลี่ยนนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
ก็เราเราก็ต้องไปซื้อ part ซื้ออะไรมาเสริมอีกทีหนึ่งใช่
อย่างนี้แรกๆเริ่มพี่พี่วีเริ่มจากงานปั้นเลยป่ะครับหรือว่าเล่น action figure มาก่อน
แบนเพตโต้เนี่ย
อ๋องานกอง
ผมเริ่ม
อ่างาน
งานกอง
จากแบนเพ
กล่องงาน
งานกอง
ตโต้เลย
กล่อง
อ่า พี พี ซี อ๋อ
ใช่ตัวแรกของผมคือโซโล
อ๋อ
โซโล
เออใช่
อะไรยาวมาเลยหลังจากนั้นก็คือเป็นยังไงครับ
ใช่แล้วก็ หยุดซื้อไม่ได้แหละ ก็เลยต้องเปิดร้าน
บ้านไม่มีที่เก็บได้ข่าวว่าเขากำลังทำบ้านใหม่อยู่เดี๋ยวจะมีโซน museum เออ
เอ้ ยใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้
พี่กูบอกกูยังไม่ได้ให้มึงไป
<laughs>
ให้มันเสร็จก่อนพี่
ให้พี่วีแนะนำดูดีกว่าว่าแบบงานที่มันเป็น จี เค กับงาน license เนี่ยมันหน้าตามันต่างกันยังไงเลยนี่คืออะไรครับพี่วี
โซโล
อ่า
ค่ายลาสลีฟครับ
โลโรโนอาโซโลอ่าอันนี้คืองาน
โซโรอ่า
อ่า
จี เค ครับ
จี เค ครับ
อันนี้คืองานที่ไม่ไม่ได้ถูกพรูฟโดยลิขสิทธิ์นะแต่ทำไมมันอลังการอย่างเลยครับ
ใช่ มันเป็นค่ายที่เขาเรียกว่าเก่าแล้วอะค่ายแรก ๆ เลยนะ ที่ปั้นปั้นงาน จี เค ขึ้นมา ที่ จี เค มันทำสามารถทำอย่างเงี้ยได้อะเพราะว่ามันไม่ต้องซื้อซื้อลิขสิทธิ์รายตัว
ไอตัวนี้ก็ต้องซื้อตัวหนึ่งไคโดก็ต้องซื้อตัวหนึ่ง
ต้องซื้อตัวหนึ่งตัวนี้ต้องซื้อตัวหนึ่งใช่ถ้าอย่าง
อ๋อ
license เงี้ยพี่ก็ทำได้แค่ไคโดถ้าเป็น
อ๋อ
จี เค คือมันฟรีเลยมันจะเอา act ไหน เอาใครมาสู้กับใครก็ได้อาราสลีฟเนี่ย
อ๋อ
เอกลักษณ์ของเขาเลยหน้าจะดุงานจะคม
compose จะดุดุหน่อยเออ
ใช่จะดุแล้วก็ดิบๆหน่อย ถือว่าเป็นหนึ่งในค่าย top top เลยนะของ จี เค
จี เค คืองานจีนใช่ไหมครับ
อ่า ใช่เป็นโรงงานที่จีน
ได้ข่าวว่าที่พวกอากงอาม่านี่เป็นคนลงสีด้วย
ก็มี
เอาจริงๆ
อ่าถ้าถ้าเขาลงสีดีก็
ก็จบก็จบ
ก็จะอบไม่ได้เป็นอากงอาม่าทุกคนหรอกพี่ <laughs> ก็อาจจะมีเป็นหนึ่งในทีมงาน
อ่าแต่ต้องบอกลงสีด้วยมือทุกคนนะไอ้ทุกตัวนะใช่ป่ะทุกตัวไอ้พวกเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นชิ้นใสอย่างเดียวอันนี้เปิดไฟได้ด้วยใช่ไหมพี่วีเขามีลูกเล่นด้วยนะ
อะไรอย่าง ใช่ทุกตัวครับ เปิดไฟได้ใช่ คือมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ่า
แต่ก่อนแล้วมันก็ไม่ค่อยมีตัวที่มีไฟหรอก
และลูกเล่นบางตัวนี่คือเขาแบบสามารถถอดหัวถอดอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะเปลี่ยนได้
มาเปลี่ยนได้มาเปลี่ยนได้
ใช่
ด้วยเพราะมันมีไฟตรงตัวเขาด้วยนะไอ้ตรงออร่าข้างหลังเขาอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วก็ตรงลาวาเนาะพี่ได้ไหม
เออ เออแล้วเนี่ยตรงพื้นอ่ะโอ้โห
ลาวาข้างล่าง ตรงพื้นตรงพื้น
นี่งาน custom เหรอเนี่ย
ดูยากเหมือนกันนะ อาจจะดูง่ายๆ ก็ดูที่ราคาก่อนเลย
มันโดนลิขสิทธิ์มาไง
ใช่ ราคาก็จะสูงกว่า
อืมก็จะสูงหน่อย
ใช่
คนจับบ่อยๆ ก็จะรู้ได้นะ แบบว่า
เพราะเนื้อเรซิน
เนื้อเนื้อเรซินใช่ครับคุณภาพดีกว่า
เอ อมันจะดู อ่า
อืม
แตกยากกว่า
แต่ยากกว่าด้วย
อ่าอันจริงใช่ไหมเรื่องจริง
จริง อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
อ๋อ แสดงว่าเนื้อเรซินเขาจะแข็งกว่าหนึ่งต่อหนึ่งนี่คืองาน จี เค อย่างเดียวเพราะว่าลิขสิทธิ์ไม่มีทำ
ซี เคอย่างเดียว
ใช่
อ่านี่มันจะมีลูฟี่ร่างนิกะ
ไม่ ที่เราแกะกันไปแล้ว
อ่ากับโลโลโนอาโซโล
เออใช่
อ่ะเรามาเดินดูตัวลิขสิทธิ์บ้างดีกว่าตัวนี้ของค่ายอะไรครับ
เจ เอ็ม ครับ
อ่า
จีเมงพาเลส
อ่า
แต่จีนเหมือนกัน แต่ว่าจีนที่โรงงานจีนที่ได้พรูฟจากลิขสิทธิ์โหเดี๋ยวนี้โรงงานจีนนี่
ก็จีนเหมือนกันใช่ ใช่ จีนทำทุกอย่าง
บอกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
everything
แล้วดีด้วยตอนนี้คือคุณภาพแบบดีมาก
ดีด้วยใช่ ทุกครั้งที่ได้ยินเขาว่างานจีนอ่ะอย่าเพิ่งติดลบ
อย่าเพิ่งไปคิดถึงสมัยก่อนที่เราพูดถึงว่าเอ้ย
อ่า
ใช่ครับ
จีนจีนแดงเลยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่
เออ อะไรอย่างนั้นไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
เรียกว่า
แล้ว
แล้วนะ
คือที่สุดครับตอนนี้เพราะ
โอ้
เออ
ว่าอันดับหนึ่งของแรงงานก็จีนนะ
ผม
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ผมว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในร้านพี่งานจีนหมดเลย
เก้าสิบก็ได้นะพี่
เออ อ่ะไคโดตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงพี่
สองร้อยยี่สิบตัวครับ
อ๋อ
ทั่วโลก ใช่
อันนี้อ่าอันนี้ป้ายไทยป้ายไทย
อันนี้ป้ายเพจ
อ่า
อ๋อเขาแบ่งแบ่งล็อตด้วยครับ
อันนี้ป้ายไทยใช่ใช่เพราะว่า
อ๋ อ
หลังๆคนไทยเริ่มเล่นเยอะก็จะแบบเอาแบ่งแบ่งเป็นล็อตไทยด้วย
เพราะไม่งั้นแค่ คือจำนวนแค่นี้ส่งแค่ในจีนอย่างเดียวก็เต็มแล้วอ่ะไม่พอแล้วอ่ะเออ
ก็ไม่ไม่ได้แล้วไม่พอด้วย
คนจริงไหมฮะ
ขนจริง
อันนี้มากับเขาเลยเหรอครับ
จาก มาด้วยครับ
อ๋อนี่เบสมันมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
โคตรเท่เลยอ่ะ
ใช่ แล้วแถมแผ่นมงแผ่นไม้
เอ้ยโอ้โห
อ๋อ
ใช่เอามาวาง
อ๋อ
คือผมมองว่าความเป็นไคโดตัวมันใหญ่อะพี่แล้วมีแล้วมีขนสัตว์รองรับอะไรเงี้ยมันดูเก่งมันดูน่าเกรงขามอะมันก็ล่าหมีมาด้วยอะไรงั้นอะ
ใช่ เออ
เราเห็นงานลิขสิทธิ์แล้วเพราะเราเรารู้สึกว่าเหมือนเราดูผ่านๆเราก็รู้เหมือนกันนะว่าแบบเออไอ้ตัวเนี้ยมันมันดูความเนี้ยบความแบบ
ใช่
ความละเอียดอะพี่ความละเอียดอะ
เออเออเนื้อของเรซิน
ความเนียนความแบบโอ้พูดไม่ถูกความละมุนนิดนึงอ่ะมันมีความละมุนนิดนึง
บางอย่างอ่ะ ใช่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  คือในกล้องอ่ะอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ถ้ามันเรามาดูตัวจริงๆอ่ะเราเห็นเลยโอ้โหลายลายสักของไคโดอ่ะโอ้โห
ใช่ เลย ผมผมผมว่ากล้ามเนื้อก็ดูดูดูออกนะพี่เม้ง
เออ
ดีไม่ดีอะความกล้ามเนื้อของของไคโดกล้ามเนื้อเขาจะแน่นๆแบบดูออกเลยว่าแน่นอะอะไรอย่างนั้นอะ
เออ โหรายละเอียดยิบเลยนะไอเราเห็นแล้วว่างานลิขสิทธิ์เนี่ยคุณภาพค่อนข้างจะดีกว่างาน จี เค
ดีกว่า
อืม
ทีเนี้ยเราพูดถึงกันตอนประกอบมั่งดีกว่า feeling การประกอบนี่ต่างกันไหมพี่วี
ต่างแต่มันก็มีลิขสิทธิ์ที่ทำมาให้ประกอบยากๆเหมือนกัน
ไม่ลงล็อกเหรอส่วนใหญ่ไม่ลงเหรอ
มันล็อกอะมันลงแต่ว่าแบบขั้นตอนการประกอบอ่ะถ้าเรื่องลงล็อกอะลิขสิทธิ์ยังไงก็กินแต่ จี เค ก็จะมีแบบอ่ะต้องใช้ไดบ้างให้มันอ่อนนิดนึงเพื่อให้มันยัดลงไป
คนเล่นเรซินนะพี่ต้องมีอุปกรณ์อะไรติดตัวบ้างใช่
ที
กาว
น้ำมันไดเป่าผม
อ่าบาง
อ่า
ไหว
บางตัวมันมีแบบยืนยืนแล้วก็เอียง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 เพราะว่าอากาศร้อน
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติเนาะ
กาวช้างก็มีติดไว้ก็ดีเผื่อเปิดมาแล้วก็เจอหัก
ใช่ อยากจะบอกทุกคนว่า ไอ้การหักของงานเรซินนี่มันเป็นเรื่องแบบ
มันเป็นเรื่องปกติเออมันเรื่องปกติ
ปกติมาก
แบบว่าปกติที่สุดแล้วมันก็มาจากจีนเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วของมันก็หัก
เดินทางไกล
ต้องมี
ง่ายอ่ะ
อ่าจริงๆบางกล่องที่ผมเห็นนะแพคเกจจิ้งเขาก็ดีมากแล้วนะเพราะไม่รู้โดนกระแทกไอ้ท่าไหนก็
ต้องมีหัก
แต่ส่วนมากกลับมาที่เรื่องลิขสิทธิ์อีกลิขสิทธิ์เนี่ยแพ็กเกจจะดีค่อนข้างแบบ
ไม่รู้เนาะ
หนาแน่นนะพี่
safe safe
safe มากก็ถ้าอย่างนี้แสดงว่าพี่พี่วีพูดอย่างนี้ก็คือถ้าเล่นลิขสิทธิ์ก็โล่งใจได้ประมาณนึงว่า
ใช่ อ่า
อืม
อาจจะงานมาเราแบบอ่า
ใช่เบาเบาได้ไปเปาะหนึ่งใช่
ปลอดภัยปลอดภัย
จะได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
ครับ
เลยเลย
ใช่
จีเค ก็อาจจะมีลุ้นหน่อย
จี เค
อ่า
อ่า
ก็ต้องไปลุ้นเอา
ก็ถ้ามันหักก็ส่งช่างเอาแต่ว่าสองตัวนี้คือไม่ใช่ค่ายลิขสิทธิ์ใช่ไหมพี่วี
ไม่ใช่โปเกมอนสวยๆไม่มีค่ายลิขสิทธิ์
ไม่ใช่
อ๋อ
เลยนะ
ไม่มีไม่มี
เหรอ
เอาจริงๆ
อ๋อ
ใช่เท่า
G
เหรอ
ที่ผมรู้คือไม่มี
จี เค สวยกว่าเยอะมาก
ค่าย จี เค มีโอกาสที่จะเป็นค่ายลิขสิทธิ์ได้ไหม
มี เจ เอ็ม เคยเป็นค่าย จี เค มาก่อนก่อนหน้านะเป็นอีกชื่อหนึ่งชื่อค่าย
ต้องมาก่อน
บี พีพอได้ลิขสิทธิ์ก็เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยน
G-Mate Palace
ทำไมถึงค่าย จี เค อยู่ดีๆถึงจะผันตัวไปเป็นลิขสิทธิ์เพราะอะไรอ่ะ
ก็ง งานดีแล้วคนนิยมมากๆนะพี่
จนเข้าตา ก็ไปเข้าตาทางต้นสังกัด
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนไปขอลิขสิทธิ์แล้วส่งงานปุ๊บไปส่งงานไปให้ปุ๊บแบบเอ้ยมีดีไซน์นี้นี่อย่างนี้อ่าถ้าเขาโอเคก็
อ๋อ อ่า ก็จบ
เราก็จบเลยก็เปลี่ยนชื่อค่ายเป็นค่ายลิขสิทธิ์แต่ก็มีที่งานตอนเป็น
อ๋อ
จี เค อะงานดีนะ
แต่พอลิขสิทธิ์
แต่พอไปลิขสิทธิ์
ไม่ work เท่าไหร่
เออใช่ไม่ก็ work แล้วก็กลับมาทำ จี เค เหมือนเดิมข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างตีมไหนตัวไหน
อ่าเคยถามคนที่แบบเหมือนส่งงานลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย
อืมอืม
คือเขาบอกว่าแม่งพูฟถึงขนาดต้องหน้าเนี้ยโอเคมึงเอามา
ใช
ของจริง
ใช้ได้หรืออะไร
่ใช่
ใช่ใช่ใช่มันขนาดนั้นพี่มัน
อย่างเงี้ยนะ
เป็นข้อดีจุดหนึ่งนะพี่นะ
อ่าก็คือหน้ามันจะแบบได้เป๊ะตามอนิเมะหรือว่าในหนังที่เราเห็นอะไรเงี้ยค่าย
ถือว่าดีนะ ใช่ใช่ครับ ใช่
จี เค มันก็มีแบบหน้าแบบ
ไม่ไม่เหมือนก็มีนะ
ก็มีเออ
ตัวเนี้ยไม่เหมือน
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เอาตัวนี้ไม่เหมือน
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยในในเรื่องอะตาเขาเล็กกว่านี้ ผมมองปุ๊บรู้เลยมันไม่ใช่งานลิขสิทธิ์อะ
อย่างนารูโตะตรงนี้นี่คือของลิขสิทธิ์ไหมครับพี่วี
สี่ตัวครับ
อันอย่างนี้อย่างนี้คือเขาเรียกว่าสเกลอะไรครับพี่วี
อันนี้หนึ่งต่อเจ็ด
อันนี้หนึ่งต่อเจ็ดเออมันจะดูตัวเล็กๆหน่อยอ่า
นารูโตะเนี่ยเขาจะไม่ทำสเกลใหญ่มากส่วนมากเขาจะเน้นพวกสัตว์หางพวกซูซานโนะคือพวกสัตว์อัญเชิญมันจะเท่ไงพี่
คือพลังอลังการไว้ก่อนนะ
อ่าใช่
ถ้านอกจากสัตว์อะก็จะเป็นพลังแต่ละตัวไปเลยดูอย่างเพนอะเห็นไหม
เออ
เพนก็จะเน้นที่แบบว่าชิระเทนเซอะ
ได้ครับ
นี่หินแบบคุณรู้เรื่องหินจริงนะเนี่ย
เออ เออตอนแรกก็ไม่
ไม่เอามาติด
ใช่ใช่
เห็นจริง
กาวกันอะแต่นี่คือแรงงานเรซินแล้วเขา paint สีเอานะถ้าเดดาราตัวนั้นจะสเกลใหญ่หน่อยอันนี้น่าจะหนึ่งต่อสี่
มีน้องมีนก ครับอันนี้เป็นหนึ่งต่อสี่
มันดารานี่ จีเค
อันนี้ไอรอนไคค่ายลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะชอบทำฐานแบบนี้ใช่ไหมฐานกลมๆป่ะ
อืม
มีส่วนนะพี่
ใช่ไหมฐานกลมๆเนี่ยก็ตีอาจจะตีไว้ก่อนว่าเป็นลิขสิทธิ์ก็ได้
หายลิขสิทธิ์
อันนี้
อะไรเงี้ย
ได้
ฉากในตำนานนะ
จิ้มตูดอันนี้เขาทำขายแยกอ่ะเนี่ยเฮ้ยน่ารักนะ
น่ารักน่ารักใครเป็นแฟนนารูโตะก็ควรมี
น่ารักน่ารัก
เอามึงไง
นะเออเท่าไหร่พี่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ซื้อการ์ดข้างหลัง
อ๋อ
อันนี้ฉ่ำๆเลยนะเนี่ย
แต่ว่าไม่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะ
เหรออ้าว
ใช่
เออ
ตอนแรกผมก็นึกว่าลายเส้น
ใช่มันทำดีขนาดนี้เลยอ่ะ
ดีมากอะ
เนี่ย
มันเหลือแค่อย่างเดียวคือเลื่อยแม่ง
ถ้าหมุนได้นี่ก็คือแบบโอ้โห
<laughs> คือใครชอบแบบ
สะใจอ่ะ
เออ feel แบบอย่างเงี้ยแบบได้
สุดอะ
ความ brutal อะนะความแบบโหดร้ายอะ
เลยอ่ะ เออบูบูโทบูโท
brutal brutal
ไททันนี่ก็ไอตัวนี้ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
อ่าไทยอย่างเงี้ยไททันลิขสิทธิ์ดูรายละเอียดดิคือดูการทำบ้านเนี่ยคืออย่างที่บอกอ่ะเสน่ห์งานปั้นมันก็แบบมันเหมือนมีเรื่องราวใช่ไหมพี่วีนะ
อืม
ใช่
ใช่ใช่
เออมันเหมือนมีเรื่องเรื่องราวอ่ะมันไม่ใช่แค่
ใช่
character แล้วก็มายืนกันโดดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
มันมันมันจะแบบอ่ะเราจะนึกถึงตอนที่มันแบบ
ตอนนั้นนั้นใช่ไหมเออ
อ่าใช่ใช่
โปเกมอนอะผมชอบมากก็ด้วยความที่มันไม่ใช่งานลิขสิทธิ์ใช่ป่ะแต่ว่า diorama ที่เขาทำอะมันทำให้ผมนึกถึงตอนเล่นเกมเว้ย
เออ อ๋อ
มันจะมีเกมมันจะมีเกมเกมหนึ่งอะของโปเกมอนชื่อโปเกมอนสแนปอะมันเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อ
เอาแล้วธีมนี้เลย
สีนี้เลยครับมีมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบอีวุยมันอยู่ตามนู่นตามนี่ใช่ไหมก็ตามนี้เลย
อ๋อ เราก็มาดูงานกันเยอะแล้วพูดถึงตลาดงานปั้นตอนนี้ตอนนี้คนเล่นกันเยอะไหมครับ
ค่อนข้างเยอะเก่าไปใหม่มา
วนเวียนกันไป
ใช่
มีที่ช่วงที่แบบมันพีคมากๆเลยไหมอา
ช่วงโควิดช่วงโควิด่ใช่ช่วงที่ของสะสมทุกอย่างมันราคามันขึ้นอ่ะ
อ่ะมัน ฝากถึงคนที่แบบซื้อจะซื้อไปเพื่อเก็งกำไรว่ะ
เราอยู่ที่กระเป๋าตังค์นะ
<laughs>
เล่นให้สนุกดีกว่าเนาะ
ไม่บางทีไปเราไปโฟกัสเรื่องราคามันเครียดนะ
คือ ใช่ใช่
เครียดพี่เครียด
เออ
มันมันจะกลายเป็นมันไม่สนุกแทนจะกลาย
เครียดมาก
เออ
เป็นแบบอ้าวราคาตกอ้าว
เอาไม่เอาอะไร
ทำไมอ่ะมาดังเครียดว่ากูซื้อมาทำไมอย่างงู้นอย่างนี้
เออ เออ
อ่ะคือถ้าเราซื้อเพราะชอบอ่ะ
จบ
เอาเรากลับบ้านไปเอาแกะเล่นแล้วไอ้เหี้ย
อ่ามัน happy
เออ
เจ๋งแล้วอ่ะ
เอ อ
จบจบ
เออเอาพวกเนี้ยมันขายมันได้ตังมาก็จริงแต่ว่าคือบางทีก็อย่าไปมองเป็นกำไรขนาดนั้นนะเพราะเราก็ได้เล่นแล้วอ่ะ
อืมอืม
ถูกไหมอ่ะเราซื้อมาเรานั่งดูมันเบื่อ
ใช่
อืมอืม
แล้วเงี้ย อ่ะขายซีเรียสเราก็ได้ตังก้อนกลับมาแล้วจริงๆ
อ่ะแต่เอาเอา เอาจริงๆนะเราลองเฉลี่ยเป็นวันวันอ่ะมันตกวันหนึ่งไม่กี่บาทเองนะ
ใช่
เออ
เออใช่ไหม
สมมุติเราเก็บไว้ปีหนึ่งเงี้ย
เออใช่มันเฉลี่ยเหมือนเราเช่าซื้อเอาคิดง่ายๆ
วันละสิบบาทนะ ใช่
เออ feel นั้น
เช่า
เออ
feel นั้น feel นั้น
ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ความสุขไง
เออใช่แหละเป็นอย่างเงี้ย
ดองบานเลย ความสุขดองบานเลย
ขนาดคนเป็นคนชอบดูอ่ะยังยังรู้สึกว่าหยุดดูไม่ได้เลยจากที่พี่เมงเคยพูดดูฝั่งนี้แม่งก็มีอีกอันหนึ่งเว้ย
เออ
ดูตรงนี้แม่งก็อีก story หนึ่งเว้ยมันไม่เบื่อมันไม่เบื่อ
เออ มันเหมือนมันมีเรื่องราวทำให้เรานอนไม่หลับ
นะ
<laughs> สนับสนุนพวกเราเยอะ
เราจะได้มีงานอย่างนี้ให้รีวิวให้เพื่อนๆดูไง
ๆเออ
อ่า
วันที่สองถึงสี่นะครับมีงานเซลล์นะครับทั้งหน้าร้านทั้งในร้านเลยครับ
อ่า อ่า ทุกตัวเลย
ประชา
ทุกตัว
ตัวเลย
ที่อยู่ในร้านเท่านั้นอยู่ในโกดังไม่ไม่รวม
ในร้าน อ่า ถ้ามีตัวใหม่ก็เซลล์ให้
เอ้ยเอ้ยเซลล์น่ะเซลล์ตัวไหนเอ้ย
คือมาถามได้ตัว
แปะแปะชื่อไว้ก่อนผมจองได้ปะ
ติด
แล้วแฟนผมเมนอีวุยแบบว่าจะไปสักรูปอีวุยแล้วอีกหน่อยนึงอะ
อ๋อ
ใช่เหรอแล้วมึงอ่ะหน้าโปเกมอนกลางหลังเลย
น่าชอบขนาดนั้น
เออพี่
ป่ะเออปิกาจูอ่ะ
ท่าแล้วก็เป็นตัวนี้เห็นท่านี้เป็นตัวนี้
เออ
วันที่สองถึงสี่ร้าน
ใช่
สี่จุดศูนย์
ได้ครับ
Collector มีงานเซลล์แต่ไม่รู้คลิปนี้จะลงทันหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
<laughs> อย่าลงให้วันเสาร์นี้เลยเออโอเคครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่วีจากร้าน สี่จุดศูนย์ มากๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ
ครับขอบคุณมากครับ
ความรู้ให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าเอองานปั้นมันมีกี่ประเภทนะ
เขามีงานกล่องสุ่มหน้าร้านด้วยนะ
อ่า art toy ก็มี
อ่ามาดูมาดู
art toy ก็มีการ์ดก็มีแล้วก็มีช่องทางติดตามไงครับเอิร์ธ
ใช่ อ่าเรามี YouTube ครับ Facebook ครับ
อ่า
Instagram TikTok ด้วย TikTok ด้วยทำไม
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเปิดมาช่วงวันพุธแล้วยังไม่เจอเราจนถึงตีหนึ่งอ่ะก็แบบว่าวันนั้นเราไม่ได้ไลฟ์ต้องขออภัยทุกคนด้วยเพราะว่าช่วงนี้เราถ่ายงานบ่อยมาก
เยอะขนาดไหน
เยอะขนาดที่ว่ากูยังไม่ได้นอนเลยแหละ
เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าใครอยากได้งานปั้นของเล่น art toy มาที่ร้าน สี่จุดศูนย์ Collector ได้เลย ร้านอยู่ที่
ใช่
Mega Plaza สะพานเหล็กชั้น หก ตรงข้ามกับร้านเซนดิโอดาว่าเลย
ใช่ครับผม
ร้านเซนดิโอก็พี่แอมมี่สวยแซ่บร้านนี้
เออ
สี่จุดศูนย์ ก็พี่วีสวยหล่อ
สรุปสรุปยังไง
สรุป จะ
กด subscribe พวกเราด้วยครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนมันทำไม
ให้เห็นคอนเทนต์ก่อนเลยเช่นงานเซลล์พี่วีอย่างเงี้ยจะได้ไม่พลาด
อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรหรืออยากให้นำเสนอเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์อ่าคอม
คอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาเลยคอมเมนต์อยากเห็นอยากเห็นพี่พี่เขามีแก๊งงัดบ้านพี่วี
ไม่ได้อยากเห็นบ้านพี่วีหรอก
ไม่อยากเห็น
อยากเห็นพวกกูงัดบ้าน
อยากเห็นไปงัดบ้านเฉยๆ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวพวกเราพวกเราคือ Hobby Gang เจอกันเทปหน้าครับผม
แก๊งเดียวกับพวกเรา ฮอปปี้แก๊งเจอกัน
ครับผม